จังหวัดหนองบัวลำพู โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำพู เสนอสกู๊ปพิเศษ ภายใต้กิจกรรมพัฒนาและยกระดับเส้นทางท่องเที่ยว วิถีแพรพรรณลุ่มภู เชื่อมโยงพืชสวนโลก สำหรับตอนนี้ชวนเที่ยวอำเภอโนนสังนะคะ มาถึงโนนสังแล้วต้องแวะเช็คอินกันที่สกายวอล์กภูแอ่นกันก่อนนะคะ จอดรถที่อุทยานภูเก้าภูพานคำมีบริการรถรับส่งพร้อมเลยค่ะ วิวสวยๆของเขื่อนอุบลรัตน์จากบนนี้นี่สวยงามมากจริงๆค่ะ เริ่มต้นกันที่ชุมชนบ้านตาดไฮชุมชนที่มีทุนทางธรรมชาติ และทุนกายภาพที่เป็นเอกลักษณ์ และโดดเด่นด้วยสะพานเชื่อมเกาะกลางอ่างเก็บน้ำที่สร้างขึ้นจากน้ำพักน้ำแรง และความร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน จนได้ชื่อว่าสะพานเชื่อมฮักค่ะ มาพร้อมกับกิจกรรมล่องเรือชมวิวอ่างเก็บน้ำห้วยบองสุดตระการตา บอกเลยนะคะว่าวิวพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าของอ่างเก็บน้ำสวยงามมากๆ อย่าบอกใครทีเดียวค่ะ ต้นตาลสูงลิ่วสองข้างทางนำมาซึ่งขนมตาลรสเลิศรสเด็ดสูตรลับตำรับชุมชน นึ่งร้อนๆรสนุ่มละมุนลิ้น ฟินสุดๆไปเลยค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ของอ่างเก็บน้ำและทรัพยากรปลาน้ำจืด ก็นำมาเป็นผลิตภัณฑ์จากปลากลุ่มแปรรูปปลาสมุนไพรบ้านห้วยบงค่ะ ที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูเลยนะคะ ทั้งปลาส้ม ปลาสายเดี่ยว ปลาส้มแผ่น น้ำพริกปลาส้ม ส่วนกรรมวิธีในการผลิตก็มีสาธิตกันให้แบบเห็นๆแบบนี้เลย แค่นี้ก็น้ำลายสอแล้วล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถแวะชมแหล่งผลิตชาและสมุนไพรคุณภาพที่ลำพูกรีนฟาร์ม ศูนย์กลางการผลิตและแปรรูปสินค้าชงดื่มของอำเภอโนนสัง ที่นี่มีแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ พืชพันธุ์ทางการเกษตร และมีสินค้าเกษตรคุณภาพดีอีกหลายรายการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาผักหวาน แล้วก็ไฮไลท์ก็คือกล้วยสอดไส้มะขามคลุกผงผักหวานค่ะ จังหวัดหนองบัวลำพูยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมะและธรรมชาติที่น่าสนใจอีกมากมาย การท่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถีชาวบ้านหนองบัวลำพู ได้ทั้งความรู้ได้ประสบการณ์อันประทับใจกลับไปอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ